ในโลกนี้เพื่อจะได้รับความรักพระองค์ในกำดำเนินชีวิตฉัน ฉันกำลังได้รับความรักนี้ ฉันเกิดมา ในโลกนี้เพื่อจะได้รับความรักพระองค์ ในกำดำเนินชีวิตฉัน ฉันกำลังได้รับความรักนี้ ความรักพระเจ้าที่เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมมากาลนั้นมาเกิดผลในปัจจุบัน เมื่อเราพบประกัน เพราะว่าฉันมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ในเวลานี้ทำให้ฉันปีติยินดีและมีกำลังใจมากมาย ฉันเกิดมาในโลกนี้เพื่อจะได้รับความรักพระองค์ เวลานี้ฉันกำลังได้รับความรักนี้ ฉันเกิดมาในโลกนี้เพื่อจะได้รับความรักพระองค์ เวลานี้ฉันกำลัง ได้รับความรักนี้ Happy Birthday ค่ะพี่เบล สุขสันต์วันเกิดค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ